เขาไม่บอกผมด้วยผมว่า เอ๊ะมันไม่ใช่รูปแบบที่เป็นบรรยายนี่รูปแบบเนี่ยผมว่าผมบรรยายให้เด็กๆฟังไง อย่างน้อยๆต้องสามร้อยคนขึ้นไปผมถึงจะไปใช่ไหม ไม่ไม่ได้เล่นตัวนะเพราะว่าเวลามีน้อยอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วเนี่ยเวลามีน้อยผมก็ต้อง ให้มันคุ้มค่าหน่อยเวลาไปพูดที่ไหนก็ขอเด็กเยอะหน่อยแต่ปรากฏว่าวันนั้นอาจารย์มากันแค่ ห้าสิบคนหย่อนๆนะ ประมาณห้าสิบคนครับเอ้าเฮ้ยอยู่ให้ผมมาบรรยายห้าสิบคนกับคนห้าสิบคนเหรอ แต่เราก็ไม่ต่อว่าอะไรเขานะ โอเคไหนๆมาแล้วก็เอาคุยกันหน่อยแลกเปลี่ยนกันหน่อยมันเลยกลายเป็นรูปแบบของการบรรยายที่แตกต่างไปจากเดิมผมไม่ต้องโชว์สไลด์เลยเอางี้กว่า เรามาแลกเปลี่ยนถกเถียงกันดีกว่า นี่แหละเพิ่งเป็นครั้งแรกที่ผมเจอ แนวทางใหม่แนวทางนี้เฮ้ยเป็นการแลกเปลี่ยนถกเถียงที่มีค่ามากเลยครับ อะไรที่อยู่ในใจของพวกนักวิจัยทั้งหลายแล้วมีปัญหาต่างๆตลอดมาเขาเอามาเล่าให้ผมฟังหมดเลยอ่ะ ผมก็ชี้แนะตรงเดี๋ยวนั้นเลยชี้แนะตามประสบการณ์นะไม่ได้อวดเก่งนะบอกก่อนนะอาจารย์ไม่ต้องเอารูปแบบนี้มาให้ผมบ่อยๆเพราะคนน้อยๆผม มันเวลาผมนะแต่ก็ บอกเลยครับว่าคุ้มค่ามากครับ เกิดความคิดใหม่ๆขึ้นในหมู่นักวิจัย แม่โจ้ มากมาย เขาบอกว่าเขามีนักวิจัยในแม่โจ้และเครือข่ายของแม่โจ้อยู่ทั้งหมดเจ็ดร้อยคน ผมบอกว่าขอโทษนะยืมยืมเกษตรมาหน่อย อยู่รู้จักกะปิไหม ไม่ใช่กะปิน้ำปลานะ กะปิเป็นบริษัท ของมหาลัยเกษตร จะเรียกว่าของมหาลัยหรือของกลุ่มอาจารย์ในมหาลัยหรือของสถาบันที่ตั้งขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ อยู่ลองไปเอาอย่างเขาไหมในภาคเหนือเนี่ยอยู่รวมตัวนักวิจัยตั้งขึ้นมาเป็นสถาบันอะไรสักอันหนึ่งแล้วทำหน้าที่ไปช่วยวิจัย ในทุกพื้นที่เลย แล้วเดี๋ยวจะหางานให้ด้วย เพราะว่าหลายกระทรวงทบวงกรมที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงและต้องการความช่วยเหลือแบบนี้และต้องการทีมงานที่มีการขับเคลื่อนได้อย่างรวดเร็ว อยู่ไปตั้งเลย เดี๋ยวไอ้หางานให้ ที่ทำท่าจะเอาจริงฮะ คือทันทีที่ผมคล้อยหลังมาทีมงานผมก็ส่งข่าวมาเลยว่าโอ้ยอาจารย์ตื่นเต้นกันใหญ่ว่าอยากจะเอาจริงแล้ว อยากเอาจริงแล้ว ทีนี้ท่าน อธิการมชท่านก็โทรศัพท์มาหาผู้ช่วยโทรหาใคร อธิการอาจารย์โทรหาอาจารย์แมว อาจารย์แมวก็เป็นอาจารย์เกษตรเหมือนกันนะ อาจารย์แมวเป็นคนไปช่วยไปช่วยประสานในการคุยกับมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้ผมเพราะเขารู้จักกันแต่ว่าที่มชอาจารย์แมวไม่รู้จักก็มี อนุกรรมการ กรรมการบริหารของสภามหาลัยเนี่ยเขาเป็นคนคอนเนคให้ผมก็คุยแลกเปลี่ยน หลังผมแลกเปลี่ยนก่อนหลังจากที่ไปแม่โจ้พอคล้อยหลังจากแม่โจ้เนี่ยอาจารย์ท่านที่การดีโทรมาเอง โทรมาเองเลย เฮ้ผมสนใจที่คุยกันเมื่อเช้า ไม่ใช่แต่เขาบอกกับเลขาเออผู้ช่วยผม เขามีเขาคงทราบมาว่าผมพูดที่แม่โจ้ไว้แบบไหน อาจารย์บอกเรามาสร้างกลุ่มนักวิจัยในภาคเหนือทั้งหมด ร้อยเรียงเข้าด้วยกันและสร้างพลังของนักวิจัยที่จะขับเคลื่อนประเทศนี้ให้ก้าวข้ามปัญหาทุกอย่างให้จงได้ ผมบอกโอ้โหไอ้เรื่องแบบนี้ถูกใจมาก <coughs> ถูกใจมาก เพราะอยู่ระดมเครือข่ายให้กลายเป็นจากเครือข่ายที่กระจายอยู่ยิบย่อยอยู่ตามทุกๆมหาลัย มารวมตัวมาร้อยเรียงกัน แล้วสร้างนวัตกรรมในการบริหารจัดการแนวใหม่ ผมไม่ได้เก่งเรื่องการบริหารจัดการ เพียงแต่ว่า วันนี้ถือโอกาสถ่ายทอดให้ทุกคนในห้องนี้แหละครับว่า บ้านเราจุดอ่อนอะไรครับ บ้านเราเนี่ย อาจารย์คงจำได้คงรู้จักคำนี้อยู่แล้วเนาะ